มีคนอยู่ไหมไม่มีคนอยู่ เคยเล่นเปล่า ฮะ ในทวิตไง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมทักทายหน่อยจี Hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ อยู่ที่โรงอาหารมีใครอยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหล มาทักทายตอนเที่ยงๆชวนกินข้าวแหละ กินข้าวกันหรือยัง ไหนไหนคืออะไรอ่ะ กระตุกเปล่า กระตุกไหม สวัสดีจ้าหมู สวัสดีค่ะ กินข้าวกันหรือยัง ตอนนี้อยู่ที่มอค่ะ อยู่กับเพื่อนค่ะ ดู เออมันคือไลฟ์สดนะเธอ
ตอนแหละ ไม่เอาอ่ะ
อันนี้เพื่อนเราเอง น่ารักไหม ไฮ น่าจะเย็นอ่ะเธอ รอ รอมิกก็ได้ ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนน่ารักไหมอันนี้ก็เพื่อนเราว้าวเพื่อนเยอะไปอีก เยอะเหรอ ไม่เยอะหรอกนั่งกันอยู่ไม่กี่คน เพื่อนน่ารักใช่ไหมคะ คนไหนคะ นี่ คนนี้ก็น่ารัก
หรือ หรือเขาจะไปนั่นดีวะหรือเราจะ
เหมือนคนบ้าเลยอ่ะพูดอยู่คนเดียวอีกแล้ว
หรือมึงจะพากูไปกิน ไปงาน
คือมันคือไลฟ์สด stream ไลฟ์สดไงเธอ เข้าใจปะคือเขา
เย้
พูดได้เพราะเลยค่ะ
ขอโทษค่ะ
กินข้าวหรือยัง มันอยู่ตรงไหนเนี่ยจารุเม่เม่อะไรเนี่ย
ข้างล่างหอสมุด
อ๋อ
ข้างห้องน้ำอ่ะ
เพื่อนมุกชื่ออะไรเพื่อนคนไหนคะ มีคนนี้กับเอ่อกับอีกคนหนึ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ เพื่อนหนูชื่อแก้มใหม่ ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ทุกคนกำลังกินข้าวค่ะ หนูกินแล้ว
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่งเล่น
อื ม
ไอ้เหี้ยแต่กูอ้วนนี่คือกูจบเลยอ่ะ
คือเขาไม่รู้ว่าหนูไลฟ์สดเอาจริงปะฮะ ฮัลโหลใครอ่ะ อ๋อ เราเคยเล่นอันนี้ เราเคยเล่น ไม่ไป
เดี๋ยวอันนี้มุกไปเรียนบ่ายสองแล้วก็เดี๋ยวรอมุกเรียนเสร็จมั้งถึงจะได้ถ่าย
ถ่ายตอนเย็น ไม่จากกัน
บายบาย
ไม่เล่นกับเราเหรอ ไลฟ์สดกันไหม
โอ้ ไปเชิญคนเดียวเลย
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
อันนี้ข้อสามนะยู
โอเค
มันคืออะไรใน Facebook ป่ะ
ไม่มีอะไรมาก no Twitter
เอาเหรอ
yes มันเป็นไลฟ์สดไง เขาไม่รู้หรอกว่าหนูไลฟ์สด แล้วเขาก็คงจะมองว่าแบบทำอะไรอะไรเงี้ย
เริ่มหิวแล้วล่ะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย